นะมัตถุ รัตนตยัสสะ ขอถวายความนอบน้อม จงมีแด่คุณพระรัตนตรัย เจริญพร เจริญธรรม บุญรักษา วันนี้จะพูดในเรื่อง ของ นักร้อง วันนี้เจอข่าวอีก ขอนำมาขออนุญาต นำมาพิจารณาเป็นธรรมะ เพราะมันเป็นธรรมะท่านต่อเหตุการณ์ นำมาพิจารณาให้เป็นธรรม จะทำให้เข้าใจ ได้ง่าย ดารานักร้องนักแสดงเนี่ย เรียกว่าเป็นอาชีพที่ให้ความสุข ให้ความสุขความสำราญ ความสบายใจ ความสบายใจ แก่มิตรรักนักเพลง ตลอดจนแฟนเพลงตลอดจน เขาเรียก อะไรอะเขาเรียกแฟนคลับเหรอ หรือผู้ติดตาม ที่เป็นแฟนเพลงแฟนคลับอะไรอาตมาก็เรียกไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ ของดาราก็ดีนักร้องก็ดี เรื่องดาราก็พูดไปแล้ว ก็ขอพูดถึงนักร้อง ถึงพอดีก็ เจอในเรื่องของนักร้องก็คือโยมจ้ากับโยมตั๊กแตน ซึ่งทั้งสองนี้ก็เป็น นักร้องที่มีจิตใจดีจิตใจงามน้ำใจดี ทั้งคู่เลย แล้วมีน้ำเสียงที่ไพเราะเพราะพริ้งไปคนละรูปแบบ เรียกว่าทั้งสองคนนี้จริงๆแล้วก็ เท่าที่มองดูในด้านจิตใจนี่ใช้ได้เลย เรียกว่าเป็น ผู้ที่มีการเสียสละแบ่งปัน มีน้ำจิตน้ำใจ ทั้งตนเองและสังคม แต่ในบางครั้งคนเราอะเนาะ การกระทบกระทั่งกันเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ดูหรอกแต่ดูนิดนึงผ่านๆไม่ใช่แต่ ในอาชีพนักร้องดาราในทุกอาชีพแม้กระทั่งในครอบครัวเนี่ย พ่อแม่ลูก มันก็มีการกระทบกระทั่งกระเทือนกัน แต่สิ่งเหล่านั้นมันเป็นอารมณ์ เมื่อผัสสะเนี่ยผัสสะกระทบเข้ามาเมื่อไม่มีสติปัญญารู้เท่าทันเราไม่ได้ฝึกสติเจริญสมาธิให้มั่นคงปัญญาไม่เท่าทัน พอกระทบปั๊บความคิดมันก็แล่นไปความคิดแล่นก็กระปรุงต่อเป็นอารมณ์ บางทีสิ่งที่มันรับรู้รับทราบมันกลับกลายเป็นอารมณ์ ถ้าเราไปจมมีเราเข้าไปจม ไปยึดมั่นยึดติด สิ่งเหล่านั้น บางทีมันเป็นสิ่งที่แบบ เหมือนมันแทงใจเราอย่างเงี้ย มันทำให้เกิดในอารมณ์ของราคะก็ได้โทสะก็ได้โมหะก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอดเวลา โลภก็เกิดดับหลงก็เกิดดับโกรธก็เกิดดับดีใจเกิดดับเสียใจเกิดดับผิดหวังเกิดดับสมหวังเกิดดับพอใจเกิดดับไม่พอใจเกิดดับ สิ่งเหล่านี้มันดับไปแล้ว แต่ที่เหลืออยู่มันก็เหลือแต่ความทรงจำแต่ทีนี้เมื่อเราเอามาคิดอีกมันมันก็มาเกิดอีก สิ่งเหล่านี้มันเป็นไฟ ราคะมันก็เป็นไฟเลยว่าราคะขี้โทสะก็เป็นไฟโทสะขี้โมหะก็เป็นไฟโมหะขี้ไฟสามกองนี่แหละ ที่มันเป็นไฟสุมสัวไฟที่ไม่มีควันเนี่ยเผาผลาญจิตใจของสัตว์โลก เรียกว่าไม่มีอะไรจะเยียวยาได้เลย ถ้าไม่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นในโลกถ้าพระพุทธเจ้าไม่มาตรัสรู้เนี่ย พวกเราก็ไม่สามารถที่จะออกจากไฟสามกองนี้ได้นี่คือไฟมาลายกัลป์ ไฟที่ไม่สามารถที่จะดับได้ ด้วยน้ำ หรือด้วยอุปกรณ์ใดๆนอกจากดับได้ด้วยอำนาจแห่ง ทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญา ด้วยอำนาจแห่งสติสมาธิปัญญาจนกระทั่งถึงระดับปัญญารู้แจ้งปัญญาวิมุตติปัญญาญาณ จึงจะถอดถอนความยึดมั่นถือมั่น ทำลายไฟสามกองนี้หรือเรียกว่า ไฟสามกองนี้จึงจะดับสนิทไปได้ก็แล้วแต่กำลังสติสมาธิปัญญากำลังบุญบารมี แม้กระทั่งระดับมนุษย์ระดับเทพบุตรเทพธิดาระดับพรหมแม้กระทั่งอริยะโสดาสกิทาคานาคา ก็ยังไม่ได้ดับสนิทนอกจากพระราชบทแต่เดียวนี่คือดับสนิท ฉะนั้นแล้วเป็นเรื่องธรรมดาในญาติธรรมในญาติโยม ว่าจะเป็นโยมจ้าโยม ตั๊กแตน ก็ให้พวกเรา มีคำว่าขอโทษให้อภัย ขอโทษให้อภัย มีน้ำใจ ซึ่งกันและกัน ให้ระลึกถึงวันที่เราเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ซึ่งเหล่านี้มันเกิดมันดับไปแล้ว จะอะไรก็แล้วแต่ ถ้าแข็งทั้งคู่ มันก็จะทำให้ เรื่องใหญ่เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ ให้เราทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กทำเรื่องเล็กให้มันหมดไป เมื่อเราหยุดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหยุด ทุกสิ่งทุกอย่างก็หยุด ขอให้มีคำว่าขอโทษ แล้วก็ฝ่ายหนึ่งก็มีคำว่าให้อภัยแล้วก็ให้ว่าขอบใจหรือขอบคุณ สิ่งนี้จะทำให้ดูสวยงาม แล้ว โยมทั้งโยมจ้าก็ดีทั้งโยม ตั๊กแตนก็ดี ก็จะมีความรัก มีความเข้าใจกันมากกว่านี้ เพราะนั้นเราเป็นอาชีพที่ให้ความสุข ให้ความสุขสำราญแก่มิตรรักนักเพลง ทั้งสองคนก็เป็นนักร้องที่มีซุ้มเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ ที่หา เรียกว่าหาได้ยากระดับประเทศ ฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้เราก็ถือว่ามันเป็นข้อสอบเป็นบทเรียน แล้วเราก็ผ่านมันได้ด้วยอะไร ด้วยอำนาจแห่ง สติปัญญา คือมีความรู้ความเข้าใจมันว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นโทษมันเป็นภัยมันเป็นไฟ มันมันไม่ใช่แต่ไฟเผาแต่ใจเราเอง คนที่เกี่ยวกับเราก็ต้องมาอยู่ข้างเราคนที่อยู่ฝ่าย โยมจ้าก็มามาเข้าข้างโยมจ้าคนที่อยู่ฝ่ายโยมตั๊กแตนก็ต้องเข้าโยมฝ่ายโยมตั๊กแตน มันก็จะทำให้เกิดการแบ่งแยกแตกแยก ทำให้เกิดการแตกร้าว มันก็จะทำให้จิตใจเราขุ่นมัวทั้งสองฝ่าย ทีนี้เราเป็นนักร้องดังระดับประเทศ ทีนี้เมื่อเราไปร้องเพลงที่ไหนเราให้ความสุขคนอื่น มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเออ เราให้ความสุขคนอื่นได้สิ่งแค่นี้เราทำไมดับมันไม่ได้ฉะนั้น ขอให้ <coughs> ทั้งโยมจ้าก็ดีโยมตั๊กแตนก็ดี นี่เป็นเสียงธรรม ถือว่าเป็นเสียงบุญที่พวกโยมทั้งสองคือทำบุญไว้ พระก็คือมาให้กำลังใจไม่ใช่แต่ใครคนหนึ่งให้กำลังใจชาวโลกเสียงธรรมก็คือเสียงที่มาเป็นเสียงประกาศสิทธิ์ ที่มาช่วยฉุดช่วยดึงไม่ให้จิตใจของสรรพสัตว์ทั้งหลายตกไปในอำนาจไฟต่ำ ไม่ให้เป็นทาสของกิเลสความโลภความโกรธความหลง เพราะนั้นด้วยเสียงธรรมนี้ขอให้ โยมทั้งสองซึ่งเป็นเรียกว่านักร้อง นักร้องที่ มีคุณค่าเป็นเพชรน้ำเอก ของประเทศไทยเนี่ย จงระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญกุศลความดี ละความโกรธด้วยการ ให้อภัย ตัดความโกรธด้วยการให้อภัย ละความห่วงหาอะไรตัดความห่วงหาอะไรด้วยการปล่อยวาง ให้ระลึกถึงวันดีๆที่เราเคยมีต่อกัน ผิดนิดเบาหน่อยหนักหน่อยอะไรหน่อยก็แล้วแต่จะหนักจะเบาอะไรแค่ไหนก็แล้วแต่ มันอยู่ที่เราให้อภัยแล้วมันก็จบแล้วทุกอย่างมันก็จะจบไฟมันก็จะค่อยดับไป นี่แหละหยุดความโกรธด้วยการให้อภัยหยุดความห่วงหาอะไรด้วยการปล่อยวาง ไม่มีอะไรที่แก้ไขไม่ได้ ทุกอย่าง <coughs> ปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กุ้มพบปัญหาอย่าท้อแท้หนทางแก้มีแน่นอน เมื่อผ่านตรงนี้ไปแล้ว ก็จะเป็นบทเรียนสอนใจ เป็นครูที่ดีทำให้เรา มีความสงบเยือกเย็นสุขุม กว่านี้อีก ทุกคนต้องผ่านบทเรียนในโลกมนุษย์ ในรูปแบบต่างๆแต่เมื่อเราผ่านมันไปได้นั่นแหละมันเป็นบทเรียนราคาแพงที่สอนเราและจะทำให้เราเจริญขึ้นเติบโตขึ้นทางด้านจิตวิญญาณ แล้วเมื่อนั้นมันจะประสานกับ ประสานกับจิตของเรากับการประกอบอาชีพของเราให้เรามีความสงบเยือกเย็นขึ้น เพราะเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพราะเรามีสติสมาธิปัญญาเพราะเรามีบุญกุศลความดีคอยประคับประคองเรา นั่นแหละ <coughs> อุปสรรคไม่มีบารมีไม่เกิดอุปสรรคไม่มีบารมีไม่แก่ทองจะสุกต้องผ่านไฟชีวิตจะสดใสต้องผ่านอุปสรรค เพราะฉะนั้นทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กทำเรื่องเล็กให้มันหมดไปเมื่อโยมจ้าก็โยมตั๊กแตนหยุดทุกฝ่ายก็จะหยุดแล้วก็มีแต่จะอนุโมทนาสาธุการเสียงทิพย์เสียงธรรม จากอจุดจอจุดเจตวันหลวงพ่อได้เล่ามาให้กำลังใจ เพราะว่าไม่ได้รู้จักใครหรอก สิ่งใดที่พระควรแสดงก็มาแสดงแสดงตามเหตุปัจจัยของโลกเพื่อให้เข้าใจธรรมะได้ง่ายๆเจริญพรเจริญธรรมบุญรักษาเอวังก็มีด้วยประการรัชนีแหละด้วยความปรารถนาดีจากหลวงพ่อได้เราพุทธบาทวัดป่าเชตวันอ้อจุดจอจุดเชตวัน อิจฉิตัง ปัจฉิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณรโสยถามณีโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสานิจังวุฒาปัจจายโนจัตตโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพรังยันตุนนิมิตังอวมังครัญจะ โยจามนาโปสกุณตตโตปาปะขโมทุสุปินังอกันตังพุทธาธัมมาสังฆานุภาเวนะวินาศเมนตุภวตุสัพพมังครังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอนุภาพพระธรรมสัพพพระปัจเจกานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระสังฆเจ้าทั้งปวงสัพพมหาโพธิสัตว์านุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระมหาโพธิสัตว์ทั้งปวงสดาโสถีภวันตุเตขอความผาสุกสวัสดีจงบังเกิดมีแด่โยมโยมจะและโยมตั๊กแตนตลอดจนแฟนเพลงตลอดจนปวงชนชาวไทยตลอดจนญาติธรรมสัมมาปฏิบัติผู้สดับตรับฟังก็ขออนุญาตนำมาพิจารณาเป็นธรรมเพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตสกิดใจและให้กำลังใจแต่ชาวโลกทั้งหลายอจุดชอจุดเจตวันขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการราชนีแหละด้วยความปรารถนาดีจากพุทธบาทวัดป่าเชตวัน